Herday วันของเธอ
โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว ดังเปรี้ยงแบบฉุดไม่อยู่สองนักร้องพรจันทพรและเนยพัสวรรณเจ้าของเพลงดังรักควรมีสองคน
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ปล่อยซิงเกิลมาได้เพียง2สัปดาห์ยอดวิวทะลุ30ล้านวิวแถมยังติดเทรนด์มาแรงอันดับหนึ่งของ YouTube กระแสดีเกินคาดกินใจทีมเมียหลวงและแอปดังอย่าง TikTok คนแห่ cover กระจายไม่เว้นแม้แต่ดาราศิลปินในวงการบันเทิง
เขาเลิกบ่ได้จังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น หูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมว่าใด
และสิให้เฮ็ดจังใด
และ ให้เฮ็ดจังใด
กะหัวใจ
กะหัวใจ
มันหัก
มันหัก
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่
สินข้อสามเคยท่องอยู่บอกและอายใจบ่ที่ทำให้เขาแตกหั
ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอ
ก
ขอแค่ฉันได้หัก
แค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเรา
ยังอยู่กับรายการ Her Day นะคะวันนี้มาอยู่ด้วยกันค่ะไม่ได้อยู่ในรายการประกวดร้องเพลงอะไรใดๆแต่กี้นี้เราก็เป็นนักร้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่
นำทำนองเลยค่ะ
นำเชียร์ออนไม่รู้ออนจะตามพี่ฝนหรือออนจะตามเพลงเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ออนเลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะคะแต่ว่าที่เราร้องเพลงกันแบบนี้เนี่ยก็เป็นการบอกว่าเราทำได้ดีในด้านพิธีกรดีกว่า
ถูกต้องคุณผู้ชม
เราไม่ควรร้องเราคือปล่อยให้นักร้องทั้งสองคนที่เขาเป็นเจ้าของบทเพลงเขา
ถูกต้อง
ส่ง inner ถ่ายทอดให้คนได้ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกันดีกว่า
ใช่แล้วคือที่เราร้องเพลงนี้นะคะอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านก็คือคุณเนยคุณพรเจ้าของเพลงนี้แหละค่ะและเพลงนี้คือแบบโอ้โหตอนนี้คือ fever มากๆนะ
อืม
คน cover กันนะทั้ง TikTok แล้วก็ใน YouTube เนี่ยคือปล่อยมาได้2
ค่ะ
week ตอนนี้ก็ทะลุ 30 ล้านวิวไปแล้ว
คือปังมากๆวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ กับเพลงรักควรมีสองคนนะคะซึ่งหลายๆคนก็จะ cover เป็นทีมเมียแล้วก็สู้กับทีมน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้นี่ก็คือทีมเมีย
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ทีมเมีย
ทีมแต่ว่าทีมเมีย
หลวง
inner แรงมากทีมน้อยก็คือตามไม่ทันเพราะว่านักร้องนำอยู่
อิน เออ
แล้วมันก็เป็นทีมน้อยอย่างเงี้ยก็จะ lip sync ประทะกันแบบที่เราเห็นแม้แต่ดาราในวงการบันเทิงเราเนี่ย
เออ นี่ไง ใช
ก็ได้ cover ทีมแบบทั้งสองทีมเลยด้วย
่ ทั้งสองทีมนะคะ อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะโอ้โหในโลก TikTok นะคะ เพลงนี้คือเขาดังมากๆนะคะ นอกจากเหล่า เน็ตไอดอลต่างๆ ดาราต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าทุกคนก็คือมา cover เพลงนี้ เพราะว่ามันอินกับกระแสตอนนี้มากๆไง
ใช่เอาจริงๆบางคนอาจจะแบบว่าเคยฟังแต่ว่าไม่เคยรู้ว่าเพลงชื่อว่าอะไรหรือว่าใครเป็นนักร้องวันนี้เนี่ยแหละค่ะเราจะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับเจ้าของบทเพลงกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่านะคะ กับเจ้าของบทเพลงนี้ค่ะ คุณเนยคุณพรค่ะ ตอนนี้อยู่ในซูมกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจอะได้เจอกับสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้เจอกับสองท่านได้พูดคุยกัน อันนี้เป็นยังไงบ้างคือหลังจากปล่อยเพลงนี้มา2 วีคตอนนี้ทะลุ 30 ล้านวิว แล้วคนก็แห่ cover กันทั่วบ้านทั่วเมือง เราในฐานะเป็นเจ้าของเพลงรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ก็รู้สึกแบบปลื้มใจมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเพลงของเราอ่ะ ไม่เคยมี moment ที่จะติดชาร์ตอันดับหนึ่งหรือว่าแบบเหมือนยอดวิวพุ่งขนาดนี้ มันก็เป็นความรู้สึกพิเศษแรกที่แบบเหมือนเราทำประสบความสำเร็จอะค่ะเรื่องผลงานเพลงเพลงเนี้ย ยอดวิวพุ่งไป ตอนเนี้ย2 อาทิตย์31 ล้านเราก็แบบ เราพูดอะไรไม่ออกค่ะ นอกจากคำว่าดีใจแล้วก็ปลื้มใจ
ค่ะ
ค่ะ
ปลื้มใจแทนเหมือนกันนะคะ
อืม
คืออยากจะรู้ว่าทั้งสองท่านทั้งคุณเนยคุณพรเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเป็นนักร้อง ดูโออยู่แล้วหรือว่าเรามารวมกันเฉพาะกิจในเพลงนี้คะก่อนหน้านี้คือมีผลงานร่วมกันมาก่อนไหมคะ
สำหรับส่วนตัวน้องพรก็คือเริ่มเข้ามาตั้งแต่พี่นิกสเลอปี้เป็นรุ่นน้องของพี่นิกสเลอปี้ที่โรงเรียนค่ะ
ก็
ก็เลยแบบเหมือนได้เข้ามาร้องเพลงกับพี่นิก
ค่ะ
ก็เคยได้ร่วมงานกับน้องเนย เป็นผลงานเพลงแบบโปรเจกต์โซดาไฟค่ะ เป็นเพลงสังหารหมู่
อ๋
อ๋
กับตายคาเตียง
อ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็ดังเหมือนกัน
ใช่ก็หลายเป็นหลักร้อยวิวร้อยล้านวิวเหมือนกันหลักร้อยล้านวิว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะแล้วเนยล่ะคะ
ก็น้องเนยนะคะน้องเนยเนี่ยเป็นหลานของพี่นิกสเลอปี้ค่ะคือพี่นิกที่แต่งเพลงให้เราอะค่ะแล้วน้องเนยเนี่ยเป็นหลานของพี่นิกเนี่ยแท้ๆเลยนะคะแล้วน้องเนยเนี่ยชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนป.1
ค่ะ
ป.2 ค่ะแล้วพี่นิกเนี่ยเห็นว่าหนูเนี่ยชอบร้องเพลงพี่นิกก็เลยลองแต่งเพลงให้น้องเนยร้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเพลงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอกันในเพลงนี้เนี่ยทั้งสองคนมีเพลงอะไรมาบ้างฝากผลงานก่อนหน้านี้ให้เราได้แบบเอ้ยรู้จักกันหน่อยค่ะ
สำหรับน้องพรนะคะก็มีเพลงปูนิบอีปี
อ๋
อื
ควายตำอีปี
อ
ม
แล้วก็โอ้แล้วก็สัญญาอาฆาตรอพี่ที่ป่าช้า
อือหือ
ค่ะก็มีเพลงมาก่อนที่จะได้ร่วมงานกัน
อ๋อ ค่ะนี่เพลงปูนิบอีปินะคะต้องอะไรปูนิบอีปิใช่ไหม
ดังมาก ใช่ดังมากก็คือลิซ่าเองก็เอาท่าเต้นไป
เออ เอาไป cover
cover ถามพอหน่อยค่ะว่าพอเราได้เห็นว่ากระแสเพลงนี้มันดังไปถึงขั้นแบบทั่วโลกลิซ่าเองก็ยังเต้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้นที่เรารู้
เพลงนี้ก็มีกระแสได้เพราะ ภาพยนตร์ไดอารี่ตุ๊ดซี่แล้วก็พี่ลิซ่าค่ะที่เอาไปเต้นในรายการเกาหลี
อืม
ค่ะ
ก็เพลงนี้เหมือนฉุดหนูขึ้นมาอีกครั้งเหมือนแบบคนลืมไปแล้วล่ะค่ะเพลงปูนิบอีปิแล้วก็มีคนแบบ จำได้มาจากพี่ลิซ่าแบบเหมือน จำเราได้ประมาณนี้ค่ะก็เลย มีกระแสขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็มีงานขึ้นมาอีกครั้งเลยค่ะสำหรับเพลงนี้
อืม
อื้อหือ
เพลงนี้ก็ดังจริงๆ
ดังมากนี่ก็เป็นกระแส fever เหมือนกันก่อนหน้าเพลงเนี้ยก็คือเพลงนี้เลยปูนิบอีปีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพลงนี้แหละนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับน้องเนยล่ะคะก่อนหน้านี้มีผลงานเพลงอะไรบ้างเอ่ย
อืม
น้องเนยก็จะมีเพลงฝากใบลาค่ะมีฝากใบลาแล้วก็จะมาเป็นโปรเจกต์โซดาไฟก็จะมีสังหารหมู่ตายคาเตียงค่ะแล้วก็ได้มาพบกับพี่พรคือเพลงรักควรมีสองคนนี่แหละค่ะ
นี่ก็เป็นสายแบบว่าเพลงเรียกน้ำตานะ
อืม เรียกน้ำตา
เนาะเป็นมาแบบคนละแนวแต่ว่าพอมาเจอกันในเพลงนี้โอ้โหลงตัวมาก
อืม ใช่ แซบเลยความแซบบังเกิดทันทีเนาะรักควรมีสองคนนะคะก็คือ
โอ้สุดๆ
เพลงนี้หลังจากได้ร่วมงานกันแล้วแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็โด่งดังกันมากๆเลยนะคะคือช่วงของการทำอะค่ะการทำเพลงต่างๆคือเราสองคนอะมีส่วนร่วมในการทำเพลงไหมว่าเอ้ยท่อนนี้ฉันต้อง battle ใส่อารมณ์แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นการดีไซน์การร้องร่วมด้วยไหมคะ ทางน้องเนยตอบก่อนก็ได้ค่ะ
สำหรับเพลงนี้นะคะ
ค่ะก็
น้องพรกับน้องเนยก็
อ่ะได้เลยได้เลย
เนยพูดก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ น้องเนยนะคะก็จะมีแบบว่าเป็นความเป็นเมียน้อยก็คือเนี่ยฉันจะเอาของเขาให้ได้
อ๋อ
ฉันจะต้องเอาของเขาแล้วคือตอนที่ถ่ายค่ะพี่นิกก็จะเป็นคนบิ้วอารมณ์ให้น้องเนยค่ะว่าเนยเนี่ยน้องเนยเนี่ยเป็นเมียน้อยของผู้ชายของพี่พรนะเนยต้องแย่งผู้ชายคนนั้นมาให้ได้ต้องมีความแบบว่าจีกเมียน้อยต้องเอาของมาเป็นของตัวเองให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืมส่วนน้องพรก็คือเมียหลวงนั่นเองเป็นทีมเมียหลวงเนาะแซบแซบอือหือ
ฟาดฟาด แซบแซบ
ค่ะ
inner ที่เราต้องใส่ในเพลงนี้ต้องยังไงคะน้องพร
เราก็ได้มีการดูจากละครที่แบบเหมือนละครประมาณแบบเมียหลวงเมียน้อยประมาณนี้ค่ะแล้วก็แบบได้ดูละครเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็เลยแบบอ่ะเราก็เลยสวมบทบาทให้ตัวเองเป็นเมียหลวงซะ
อื
คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเมียหลวงในตอนนั้น
ม ค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะถ้าในชีวิตจริงเราก็อยากเป็นเมียหลวงเราไม่อยากเป็นเมียน้อยประมาณนี้ค่ะเราก็เลยต้องแบบ
อืม
เอา feeling ที่แบบ เหมือน feeling ที่แบบเราคิดว่ามันทำแล้วมันโอเคออกมาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เราสองคนก็ได้รับบทนักร้องนำ
อืม
ได้โชว์ไปแล้วว่าการร้องเพลงที่ผิดเป็นยังไงนะคะ
อืม นักร้องนำทำนองนะคะ
นักร้องนำทำนองมากๆแต่ว่าวันนี้เราอยากให้ทั้งคู่โอเคมันจะดีเลย์นิดนึงแหละแต่เราอยากให้ทั้งคู่เนี่ยลองปะทะกันสดๆเดือดๆให้เราได้โชว์กันแบบสดแบบให้ได้ชมกันแบบสดๆเลยได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้มา
อ่ะเริ่ม แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นถ้ากับเขาสิหากันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
ก็อยากขอแค่ฉันได้หัก บอกแค่อย่างทางนั้น
โอ้
อืม พอคุณผู้ชม
ก็คืออินไปแล้วหนึ่งเหมือนประเด็นว่าแบบตอนเนี้ยตรงเนี้ยนี่คือสามีเราแหละตรงเนี้ยแล้วแบบไม่ได้ละ
อินเนาะ <laughs> ตรงกลางเนี้ยไม่ได้ล่ะ
โมโหก็คือยิ่งดูสดๆอ่ะฟังสดๆขนาดนี่ดีเลยนะ
มันยิ่งอินเนาะ ใช่
ยังขนลุกเลยพี่ฝน
แล้วก็คือ1 delay 2ร้องสดแต่ก็ยังคงแบบว่า feeling แล้วก็ inner ของทั้งคู่นี่คือจัดเต็มมากๆทะลุผ่านจอมาถึงบ้านคุณผู้ชมกันเลยนะ
ใช่ ก็คือหน้าน้องพรแล้วก็น้องเนยก็คือเมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนเลยน้องเนยก็คือมีแบบ
อืม ใช่
จิกปากแล้วก็
อ๋อ
อย่างนี้เลยอ่ะ
inner มาทั้งคู่นะมีหน้าล่ะเพลงนี้เขาถึงแบบได้ใจคนหลายๆคนไง
ค่ะ จริงนะคะจนมีคนเนี่ยเอาไป
อืม
cover กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแต่ว่าเมื่อกี้ร้องสดไปแล้วกับเพลงนี้นะคะเดี๋ยวให้พักทั้งคู่แบบดื่มน้ำจิบก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาคุยกับทั้งคู่ให้มากขึ้นไปกว่านี้ค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
จิบน้ำนิดนึงจิบน้ำนิดนึง ค่ะ
Herday วันของเธอ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส แต่ดีกับร่างกายด้วย เลยต้องดูกันให้ละเอียด เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ สะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์กโยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมัน 0%น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย MCOT สั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง 70%ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2564
Herday วันของเธอ
เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทอง เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม 91E คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม 91E มีเล มีเฮกว่าเดิม
กลับมาอยู่ด้วยกันกับรายการ Herday วันของเธอนะคะ แน่นอนค่ะว่ากลับมาเบรกนี้เราก็ยังคงพูดคุยกับเจ้าของเพลงฮิต คุณเนยคุณพรนะคะ เย้อยู่กับเรา
อยู่กับเราเมื่อกี้เราพูด
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเพลงแบบคร่าวๆไปแล้วกับกระแสที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางโลกโซเชียลหรือว่ายอดวิวเองนะคะ ต้องถามทั้งคู่หน่อยดีกว่า อย่างเอาจริง ๆ อย่างน้องเนยอะ17 เองพี่ฝนแล้ว inner ของความเป็นทีมน้อยอะมันเราสามารถขุดมันขึ้นมาได้ยังไงอะ
ก็น้องเนยนะคะ จริงๆแล้วน้องเนยเนี่ยเพิ่งอายุ 17 นะคะ แล้วก็ น้องเนยเนี่ยคือยังไม่มีประสบการณ์ความที่ว่าเป็นเมียน้อยใครเลยค่ะ แล้ว
ค่ะ
คือถามว่าได้มาจากไหน เอาตรงๆว่าน้องเนยเนี่ยได้มาจาก ข่าวบ้าง ดูจากข่าวบ้าง ดูจากแบบว่าในหนังบ้าง แล้วก็มีอย่างที่บอกไปว่ามีพี่นิกบิวอารมณ์ให้บ้างค่ะ แล้วก็ ขุดความเป็นเมียน้อยในตัวเองขึ้นมาค่ะ ให้ดูเป็นแบบว่าสวมบทบาทให้มันดูเหมือนยิ่งขึ้นค่ะ
อื
อ๋อเหมือนแบบมันอย่างอารมณ์ของเพลงอ่ะคือเหมือนแบบประมาณว่าเราอ่ะอยากจะครอบครองคนคนนี้คนนี้ต้องเป็นของฉันอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น
ม อืม เออ ค่ะ
คืออย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีเกิดเป็นทีมขึ้นมา
อืม
ทีมหลวงทีมน้อยถึงขั้นนะคะมีทีมหลวงเนี่ยส่งข้อความมาหาคุณเนยคุณพรเลยนะ
ค่ะ
เออ
มาปรึกษาอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ ใช่มาปรึกษาน้องพรใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ก็มีคนส่งข้อความมาหาค่ะว่า สู้ๆนะเหมือนความเราเป็นเมียหลวงอะ <laughs> ก็สู้ๆนะแบบ
เขาอิน
ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อะไรประมาณนี้เหมือนเขาอินแล้วก็มีข้อความส่งมาเหมือนเล่าประสบการณ์ตัวเองด้วยว่าแบบเคยเจอแบบนี้แบบก็ผ่านมาได้อย่างเงี้ยฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกนึกถึงตัวเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื
ค่ะ
ม
อืม
มันก็เหมือนกับโดนใจใครหลายๆคนที่มีประสบการณ์ตรงนี้
ใช่ ค่ะ
น้องเนยน้องเนยจ๋าจากนี้ไปอย่างเงี้ยคือคนเขาอินเพลงนี้มากๆหนูจะเดินตลาดแล้ว ยังกล้าเดินตลาดไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้
<coughs> ก็จะมีคนทักบ้างค่ะก็ทักต่อหน้าเลยว่าเฮ้ยเนย
ค่ะ
inner ในเพลงน่าตบมากเลยนะเนยน่าตบมากเลยอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็มีคนทักเข้ามาค่ะว่าเนยแสดงได้เหมือนมากเลยอ่ะเนยแบบพี่ดูแล้วพี่อินมากเลยพี่เห็นหน้าเนยแล้วพี่แบบอยากตบหน้าเนย
ค่ะ
เออ
มากอะไรแบบนี้เลยค่ะ
แต่ว่าเคยโดนประสบการณ์ทีมน้อยส่งข้อความมาปรึกษาบ้างไหมคะเหมือนที่พี่พรเขาโดนอะไรอย่างเงี้ย
พูดประมาณนี้เลย ก็มีค่ะก็มีแบบประมาณว่า สู้ๆนะเราอ่ะอยู่ทีมชู้เราทีมเนยนะสู้ๆเราอ่ะชอบแฟนเขาอะไรแบบนี้ก็มีค่ะมีบ้าง
อ๋อ
อืม
แล้วเราตอบกลับไปยังไงคะเนยเรา17อะเราแบบพี่คะหนูไม่มีประสบการณ์ค่ะอย่างนี้เหรอ
ก็คือหนูก็บอกไปนะคะว่า หนูยังไม่มีประสบการณ์ที่เป็นเมียน้อยจริงๆนะคะแต่ว่าที่ได้รับบทบาทนี้เพราะว่า มีเมียน้อยอ่ะในชีวิตจริงเนี่ยจะอายุประมาณ17 18 อะไรแบบนี้ค่ะจะอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนประมาณว่าแบบหาเสียเลี้ยงตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือเพลงเนี้ยมันสะท้อน สังคมสะท้อนความเป็นจริงแล้วคนต่างๆไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนคือเขาก็อินนะกับบทเพลงต่างๆอันนี้คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของเพลงนี้ด้วย
ใช่ อืม ค่ะ
ว่าคนเขาอินกันอย่างแพร่หลายจริงๆและที่สำคัญก็คือน้องเนยน้องพรอ่ะโอ้โห เป็นความสามารถส่วนตัวแหละที่สื่อสารออกมาได้อย่างดีมากๆนะ
จริง ค่ะ ต้องยอมรับด้วยว่ากระแสช่วงเนี้ยก็จะมีข่าวเรื่องแบบทีมเมียหลวงทีมเมียน้อยกันจนก็อาจจะโดนข้อครหาว่าเพลงเนี้ยปล่อยออกมาในช่วงที่มันมีกระแสพวกนี้เพราะว่าจะมาเอากระแสใช่ไหมเราอยากอธิบายเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็ในฐานะที่น้องพรเป็นเจ้าของเพลงแล้วก็เป็นคนร้องเพลงนะคะ ก็ เหมือน ข่าวอะค่ะมันออกมาแบบเหมือนลักษณะนี้ด้วยความที่ว่าเราก็ปล่อยเพลงพอดี
ค่ะ อืม
มันก็เลยเหมือนเป็นความรู้สึกหนึ่งที่ทุกคนคิดว่าเราอาจจะ เกาะกระแสเขาหรือเปล่าหรือว่าแบบเหมือนจะทำให้ตัวเองดังด้วยกระแสของเขาหรือเปล่าเราก็ตอบตรงนี้เลยว่าเราไม่ได้เกาะกระแสเขาเราแค่อิงจากชีวิตจริงของคนรอบข้างของเราก่อน
อืม
อืม
และเราคิดว่า เพลงเนี้ย เนื้อหาเพลงนี้มันอาจจะไปตรงกับใครหลายๆคนก็ได้เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัวอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราแบบแต่งเพลงนี้ออกมาเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเกาะกระแสของค่ายไหนหรือว่าไปเกาะกระแสของ ที่ทุกคนรู้กันนะเนาะค่ะ
เหตุการณ์ไหนอื
อืมของข่าวที่เกิดขึ้นในตอนนี้มั่
ม ใช
นบังเอิญมากมันประจวบเหมาะมาพอดีอืม
เวลามันประจวบเหมาะพอดีนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเหมือนกับโอกาสของเพลงนี้แหละที่มันมาอยู่ในช่วงนี้แล้วดังขึ้นมาพอดีแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงนี้นะอย่างที่น้องพรบอกไปว่าเพลงนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะปล่อยในช่วงไหนบางทีมันก็อาจจะแบบเฮ้ย
เนาะ ก็ดังอยู่ดีอะเพลงดีขนาดนี้
ก็ดังอยู่ดีเพราะมันแบบค่อนข้างตรงอะตรงแล้วก็โดนใจใครหลายๆคนนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอออะแล้วพอเราเห็นข่าวที่เกิดขึ้นว่าแบบเออเพลงเราปล่อยออกมาแล้วก็ดันมีข่าวแบบเมียหลวงเมียน้อยเกิดขึ้นจริงเราตกใจไหมคะแบบโอ๊ยมันจะบังเอิญอะไรกันขนาดนี้อย่างเงี้ย
มันก็เป็นความ ตกใจของเราอะนะคะว่าแบบ อ๋อเพลงของเราก็ไปตรงกับเขาเป๊ะมาก
เออ
แบบเหมือนแบบถ้าเพลงใหม่เราทำออกมานี่ยิ่งตรงไปใหญ่เลยค่ะตรงกับ
อืม
ครอบครัวไปใหญ่เลยหนูก็เลยแบบอู้
โอ้โฮ
ชีวิตคนเรามัน
นี่มีแอบ
แสดงว่ามี
เป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ
สปอยล์เพลงใหม่
ประมาณนี้ค่ะคิดเลย
แสดงว่ามีกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่าที่ตะกี้นี้บอกว่าเพลงใหม่นี่ยิ่งตรงเข้าไปใหญ่ spoil นิดนึงได้ไหมคะ
<laughs>
<laughs> อุ๊ย
ก็ได้ค่ะนิดนึงก็ได้แบบ
ค่ะ
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายค่ะทีนี้ไม่เป็นเรื่องราวของเมียน้อยกับเมียหลวงแต่เป็นเรื่องราวของผู้ชายในมุมของผู้ชายบ้าง
อืม ค่ะ
ว่าแบบเหตุผลเพราะอะไรถึงรักทั้งสองคน
อ
ก็แบืบเหมือนแบบไม่อยากทิ้งทั้งสองคนอ่ะอยากเก็บไว้ทั้งสองคน
ม อื
อ๋อเป็นเหมือนแบบ
ม
ก็เลยมีชื่อเพลงที่เป็นว่า
ภาคต่อ ค่ะ
ไม่พูดดีกว่า
อุ๊ย
อุบไว้อุบไว้
<laughs> นี่ ออกมา spoil ออกมาให้เราได้ตื่นเต้นน่ะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าขัดเลยเมื่อกี้ไม่งั้นเกือบจะได้รู้ชื่อเพลงบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่าเราจะได้ฟังกันประมาณช่วงไหนคะ
โอ้
ก็โปรเจกต์ทีมเมีย อีกประมาณอีกไม่กี่อาทิตย์ค่ะก็จบแล้วก็จะมาเป็นเพลงของผู้ชายแล้วก็เป็นเพลงของพวกเราสองคน
ค่ะก็ยังคงร่วมงานกันเหมือนเดิมทั้ง
ไม่นานค่ะ
น้องเนยน้องพร รอติดตามเลยเนาะ
เนาะอยากฟังบ้าง
ขนาดเพลงเนี้ยยังแซ่บขนาดนี้เพลงใหม่คือ
เนาะ
spoil ออกมาตะกี้นี้นี่คือโอ้โหอยากฟังแล้วว่าจะเป็นยังไงเนื้อหาเป็นแบบไหน
คือมันก็ดีนะปกติเราจะได้ฟังแต่อย่างเพลงเมื่อกี้คือมุมผู้หญิงแหละแต่ว่าครั้งนี้เราก็คือได้ยินเสียงผู้หญิงมาร้องในมุมมองผู้ชายบ้างคราวนี้ผู้ชายจะบ่นไม่ได้แล้วนะว่าโอ๊ยมีแต่เพลงแบบโทษผู้ชายอย่างเดียวนี่ไงน้องทั้งสองคนทำตอบโจทย์ผู้ชายแล้วไง
มุมมองผู้หญิง อ๋อ ใช่แล้วก็ต้องรอติดตามกันนะคะแล้วเอางี้ถามกันตรงๆเคยเจอเหตุการณ์เหมือนในเพลงไหมแบบ
อ่ะนอกใจก็แล้วกัน
นอกใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับต้องแบบโอ้โหมีสองสามอะไรแบบเนี้ย เคยเจอไหมคะน้องพร
หนูยังไม่มีสามีค่ะหนูก็เลยยังไม่เคยเจอ
เอาเป็นว่าเป็น inner ล้วนๆแหละ
ก็ ก็ด้วยความที่ว่าไม่อยากเจอค่ะ
เนาะ เนาะไม่ต้องเจอก็ได้ลูกเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกับความรักที่บางทีเราก็ไม่อยากจะให้ความรักของเรามันซ้อนกับใครอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกไปก็เป็นความสามารถส่วนตัวของนักร้องทั้งสองท่านที่สามารถสื่อสารออกมาจาก
เนาะ ค่ะ
inner ล้วนๆถึงแม้ว่าจะไม่เคยเจอประสบการณ์จริงๆเป็นความสามารถล้วนๆนะคะ
ค่ะ อ่ะ ต้องบอกว่าไหนๆทั้งคู่ก็ถ่ายทอดบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทั้งแบบที่เมียน้อยเมียหลวงและอยากให้ทั้งคู่เนี่ยฝากอะไรถึงผู้หญิงที่กำลังอยู่ในเหตุการณ์แบบคล้ายๆกันกับในเพลงหน่อยค่ะ
อันนี้ให้น้องเนยตอบเลยค่ะเพราะน้องเนยเป็นผู้หญิงให้คิด
<coughs> โอเคค่ะ คือน้องเนยนะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะคุณพี่เมียหลวงนะคะ สู้ๆนะคะ อย่าไปยอมค่ะ เราเอาของเรามาคืนให้ได้ค่ะ <coughs> ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นไม่ดีจริงๆนะคะ <coughs> แนะนำให้หาผัวใหม่ได้เลยค่ะ
ชอบมาก
โอ้
ชอบมากซึ่งในเพลงเนี่ยน้องเนยก็คือทีมเมียน้อย
ก็ สำหรับน้องพรนะคะก็อยากบอก
ทิน
อ่ะน้องพรเชิญค่ะ
น้อง พรค่ะให้กำลังใจหน่อย
ค่ะ ค่ะสำหรับน้องพรก็อยากบอกผู้หญิงที่กำลังหลงผิดแล้วก็กำลังที่จะแบบเหมือน ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของคนอื่นนะคะก็
ค่ะ
อยากจะบอกให้รู้ว่าแบบด้วยความที่ว่าเราอะค่ะต้องรักศักดิ์ศรีตัวเองก่อนถ้าในเมื่อเรารู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ของเราเขาเป็นของคนอื่นแล้วเราก็ควรที่จะถอยออกมาถึงแม้เราจะรักแค่ไหนก็ตามเราก็ควรที่จะรักศักดิ์ศรีตัวเองมากกว่ารักผู้ชายคนที่เขามีเมียแล้วค่ะ
ใช่
นี่ดีมากนะ
จริงๆเนาะก็เป็นข้อคิดเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าช่องทางการติดต่ออือหือ
ฝากช่องทางการติดตามด้วย
ค่ะ
ก็น้องพรนะคะขออนุญาตฝากผลงานเพลงรักควรมีสองคนแล้วก็ผลงานเพลงต่างๆของค่ายพอดีม่วนนะคะให้ทุกคนได้เข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะแล้วพวกเราก็จะสามารถ มีกำลังใจได้แล้วก็ สามารถทำผลงานเพลงออกมาให้ทุกคนได้ชมอีกเรื่อยๆค่ะขอให้ทุกคนฟังผลงานเพลงของค่ายพอดีม่วนอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องพรค่ะน้องเนยค่ะ
สำหรับน้องเนยนะคะก็อยากจะฝากนะคะวันที่ 11 กันยายนนี้นะคะพวกเรานะคะค่ายพอดีม่วนมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะเป็นคอนเสิร์ตนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ รับชมเราได้ที่พอดีม่วนสตูดิโอค่ะแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ Facebook นิกสเลอปี้นะคะราคาบัตรแค่ 99 บาทค่ะ
อื
อ๋อดีมากเลยเผื่อว่าช่วงนี้ใครอยากจะฟังทั้งสองคนแบ่บสดๆเหมือนเมื่อกี้นี้
มนะ support กัน ใช อืม
ก็เข้าไปติดตามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ขึ้นให้ พอดีม่วนสตูดิโอนะคะติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองสาวมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเนยน้องพอขอบคุณค่ะ
ค่ะนอกจากจะมาร้องเพลงแซ่บๆให้เราได้ฟังกันแล้วนะคะยังมีข้อคิดดีๆ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
สำหรับสาวๆหลายๆคนด้วยนะคะขอบคุณมากโอ้โหวันนี้คำตอบแต่ละอันนี้ก็คือแบบแซ่บโดนใจนะ
แซ่บ แซ่บสมชื่อจริงๆ
เอาเป็นว่าก่อนจะจากกันไปในวันนี้เรามีเรื่องดีๆมาบอกคุณผู้ชมกันด้วยนะคะเป็นการช่วยเหลือและกันและกันในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะคะทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะขอเชิญร่วมจัดซื้ออุปกรณ์ PAPR ชุดกรองอากาศสำหรับใส่ในห้องดูแลผู้ป่วยอาการหนักนะคะคุณผู้ชมสามารถโอนเงินนะคะผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะหมายเลขบัญชีนะคะ021 1006092 ชื่อบัญชีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่ 022829596 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 022811902 ฝนขออนุญาตย้ำเลขที่บัญชีนะคะธนาคารกรุงไทยค่ะ 021 1006092 ชื่อบัญชีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะหมอช่วยเราเราช่วยหมอก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆที่เราอยากจะนำเสนอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราได้พบกันกับร้านเบเกอรี่นะคะอย่างร้านปั้นลี่เบเกอรี่ร้านเบเกอรี่ในตำนานย่านบางรักใครที่เป็นสายเบเกอรี่เนี่ยชอบทานขนมแล้วก็รู้จักร้านนี้มานานแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ต้องห้ามพลาดนะ
ห้ามพลาดวันร้านนี้ฝนกินตั้งแต่ฝนเด็กๆเลยนะ
โอ้ยพลาดแล้วพรุ่งนี้ไม่ใช่คิวเราพลาดอ่ะ
<laughs> พรุ่งนี้มาติดตามกันในรายการ Herday ของเราเดี๋ยวเอาไปฝากน้องออนอีกทีนึงนะจ๊ะเอาล่ะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเจอกันเวลาเดิมนะคะเที่ยง
ค่ะ ได้เลยโห
20 ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ขอบคุณชุดสวยๆของเราสองคนจากร้านแก้วตาด้วยนะคะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
ถ้าจะเลิกอยู่บอ
เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับ